นะ วันนี้เราก็เสนอเพื่ออะไรเพื่อมาคุยกันนะว่า นี่มันเข้าสู่ยุคมหาภัยร้าย ถามว่ามหาภัยร้ายอะไร สงครามใหญ่กำลังจะมาครับนะ เวลามันก่อนจะมาเนี่ย มันจะมีแต่เรื่อง คนจะไม่ยอมกัน คนจะคอยแต่แบบหัดประหัตประหารฆ่าฟันกันเพื่ออะไรชิงความเป็นใหญ่ ในแถบละแวกนั้นๆไป นี่เรื่องจริงครับ เพราะฉะนั้นคนที่นับถือเทพพรหมเทวดาคนที่เป็นร่างทรงองค์เทพหรือคนที่ ต้องช่วยคนเนี่ย มันเหมือนจะหมดเวลาในการที่จะเล่นแล้วนะผมพูดแค่นี้นะ หมดเวลาเล่นนี่หมายถึงว่าไม่มีเวลาให้คิดอีกแล้วต่อไปนี้ ถ้าตายก็คือตายจริงเลย ถ้าต่อบุญไม่ทัน หรือไม่ยอมต่อบารมีผมก็คงจะเตือนอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้แล้ว เพราะอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนทำไมผมถึงได้บอกอย่างนั้น เพราะว่า ต่อไปเนี้ยจะเป็นของจริง เป็นของจริงในที่นี้ก็คือว่าภัยร้ายมันจะมาทั่วทิศ เพราะฉะนั้นน่ะการสร้างบารมีในชาติปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจิตไม่เข้มข้น จิตไม่ฝักใฝ่ในการสร้างบุญสร้างบารมีเนี่ยมันจะหลงไปกับโลก พอหลงไปเสร็จแล้วอ่ะเราจะเป็นผู้สูญเสียซะมากกว่า อันนี้พูดตามหลักความจริงเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ ตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคามพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พรหมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกาโม ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานามุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราโพ ทุติยัมปินะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราโพ ตาติยัมปินะโมสักกะเทวาวันทานังสุขิตามหาราโพ โอม ผม บอกกับทุกคนแล้ว ว่ามันใกล้จะยุคภัยมหาสงครามใหญ่ ผมบอกกับทุกคนว่าให้สวดมนต์เป็นอาจินเพราะต่อไปนี้ภัยร้ายต่างๆมันจะตามมาตามมานี่คืออะไรอ่ะ กัมมันตรังสีนิวเคลียร์นิวตรอนอาวุธชีวภาพสารพิษเคมีต่างๆนะถ้าถามว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันเป็นของไม่มั่นคงไม่เป็นของไม่แน่นอนแต่ตัวความตายของเราเนี่ยมันเป็นของมั่นคงเป็นของแน่นอนทำไมอ่ะ เราเป็นผู้มีอายุและเราการมีอายุของเราเนี่ยมันอยู่โดยอะไรวะความตายนะเรามีบัญชีตายทุกคนไม่ใช่ไม่มี แล้วจะพูดให้ทุกคนฟังนะว่าการสวดมนต์การภาวนาการแผ่เมตตาองค์เทพองค์พรหมองค์อินทร์ต่างๆเนี่ยท่านพยายามย้ำลงมานะท้าวมหาพรหมเทพเทวากับองค์อินทร์และก็องค์พรหมต่างๆเนี่ยลงมาว่า ให้เร่งสวดมนต์นะทำสมาธิกันได้แล้วบูชาพระพุทธเจ้านะ นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะ แล้วก็สวดบทมหาจักรพรรดิผ่านแล้วคาถาเงินล้าน สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหเตพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิรทโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรทัสสีทัสสาวิรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสวัติชามิ
เพ่งเพ่ง
พาพาหาหาเรเร นะมาคาถา พระชิมพีแม่ชีบุญเรือนนะณชารีติชิมพารีจมหาเทโร
685กับ6
สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพราพรังมามาโภคะมามา ราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม ถามว่าทำไมต้องมาเตือนเตือนเพื่อให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเวลาแห่งการเล่นของคนมีองค์หรือเวลาเล่นของคนที่จะมีฝึกอภิญญาใหญ่เป็นระดับอนุสาวกสาวกต่างๆหรือว่าพระมหาสาวกหรือปัจเจกมาทั่วทิศ นะไม่ใช่แค่ทางตะวันออกกลางเดียวนะ อาจจะลามนะมากๆมากๆเข้าอาจจะลามไปทางยุโรปแล้วไปทางเอเชีย นี่เรื่องจริงครับนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม บางทีเนี่ยผมพูดอะนะมันก็ไม่เท่าเห็นภาพจริงๆถ้าใครดูข่าวต่างประเทศก็จะรู้ว่าตอนนี้ตะวันออกกลางไฟกำลังลุก เมื่อตะวันออกกลางไฟกำลังลุกเสร็จแล้วเนี่ยองค์เทพองค์พรหมที่อยู่ข้างบนก็บอกว่า ควรเริ่มการสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตากันได้แล้วนะเพราะถ้าไม่ทำอ่ะเราจะไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสคืออะไรเพราะว่าตอนนี้เรากำลังผ่อนใช้กรรมเขาอยู่ การผ่อนใช้กรรมในที่นี้คือ กรรมทั้งหลายมันกำลังมาเพื่อนผมเองเนี่ยนอนอยู่ดีๆมันเล่าให้ผมฟัง เกือบอาทิตย์แล้วมันเจอเจ้ากรรมนายเวรมาเต็มไปหมด แต่ว่าก่อนมันจะนอนอ่ะมันไหว้พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าไหว้พระศรียเมตไตรแล้วก็ไหว้เหล่าเทพพรหมเทวดามันก็เลยเหมือนกับว่าเข้าไม่ถึงแต่มาแล้วแหละมาไกลๆมาแบบมาเป็นแบบมืดฟ้ามัวดินมาเป็นร้อยๆเลยมันเล่าให้ผมฟังนะผมก็มีความรู้สึกว่าอะไรรู้ไหม เจ้ากรรมนายเวรเขาคงเยอะเนาะอะไรเงี้ยแต่ผมอ่ะก็ผมมาสวดมนต์ทุกวันผมก็เลยไม่ค่อยคิดอะไรเพราะว่า เคยมีนะคนในหลายคนนะพอเวลากรรมมาหนักๆเนี่ย จะฝันเห็นภูตผีฝันเห็นปีศาจเข้ามาหามาเยือนในบ้านนี่เรื่องจริงนะถ้าคนที่แบบว่าไม่ค่อยได้สร้างบุญในช่วงเนี้ยเทพพรหมเทวดาได้เตือนว่าให้เร่งรีบบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์และเหล่าเทพพรหมเทวดาได้แล้วนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในอดีตทำไมต้องรีบเร่งบูชาเพราะว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยภัยมหาสงครามใหญ่แล้วก็ภัยเนี่ยที่จะเกิดขึ้นทั่วไปหมดเนี่ยมันกำลังจะแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าคนไม่สร้างบุญไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือเรียกว่าให้ผ่อนใช้เจ้ากรรมนายเวรอ่ะเวลามันมาตูมเดียวคือตายครับ ตายเลยเมื่อเช้าผมนั่งดูข่าวนะ แบบขับรถมาแล้วอยู่ดีๆก็ตายเลยชีวิตหายดับไปพร้อมกับมอไซค์ผมนั่งมองแป๊บเดียว คนเราหนอเดี๋ยวนี้ชีวิตสั้นแท้เวลาจะตายมันก็ตายเลยตายแบบไอ้นี่เลยผ่อนส่งเลยบางคนเนี่ย เขาบอกว่าอะไรนะจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นแค่แตะๆนี่เรื่องจริงนะครับถ้าเกิดเจ้ากรรมนายเวรมาหนักๆเพราะฉะนั้นอ่ะเวลาวันหนึ่งวันหนึ่งที่ผ่านไปอ่ะผมไม่อยากให้เสียเปล่านะผมจะนั่งสวดมนต์ทุกวันถามว่าทำไมนั่งสวดมนต์ทุกวันผมจะต้องกลับมานั่งคิดก่อนว่า ในโลกนี้เราจะเอาอะไรไปได้นอกจากบุญนะบุญที่พระพุทธเจ้าให้ไว้และเหล่าเทพพรหมเทวดาเนี่ยมาเพื่อให้เราช่วยคนในที่นี้ถ้าเป็นคนที่แบบมีสายญาณบารมีนะครับนะขององค์ท้าวมหาพรหมเนี่ยองค์ท้าวมหาสักกะพ่อศิวะพ่อพระนารายณ์พ่อพระพรหมอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะต้องรู้เห็นเหตุนะที่จะเกิดข้างหน้าคือภัยมหาสงครามใหญ่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เมื่อไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เสร็จแล้วก็ควรจะทำการเตือนผู้คนว่าควรสวดมนต์ควรภาวนาควรแผ่เมตตา ทำไมอ่ะ เพราะไม่มีใครจะมาเตือนแล้วผมก็เลยท่านเหมือนฝากให้ผมเตือนผมก็เลยต้องเตือนบอกว่าได้เวลาสวดมนต์แล้วนะที่สวดมนต์ให้คุณพวกคุณฟังทั้งหลายเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะให้พวกคุณอ่ะไปสร้างบุญกันนะเตรียมสร้างบุญกันได้แล้วอภิญญา6ตอนนี้เขาฝึกกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมอ่ะ ไม่ได้ฝึกอะไรอภิญญาอะไรกับเขานักหรอกก็นั่งสวดมนต์ธรรมดาเนี่ยแหละเพราะว่าอะไรรู้ไหมอภิญญามันรวมอยู่ในการสวดมนต์หมดแล้วมันรวมหมดแล้ว
อภิญญาของท็อปนี่หมายถึงอะไร
อภิญญาหมายถึงฤทธิเดชที่สามารถคุ้มกันตัวเราได้
ฤทธิ์เดชอย่างเช่น
ป้องกันภัยเอสมะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีอาวุธชีวภาพภัยร้ายต่างๆในที่นี้ก็คือว่าอภิญญาต่างๆคือบุญเนี่ยแหละ บุญเนี่ยการสวดมนต์การบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ย
แล้วสวดมนต์จะกันรังสีได้ยังไงคะ
สวดมนต์เพราะว่าบารมีพระพุทธเจ้าลงมาไงพระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดก็ตามที่ ท่องพุทโธพุทโธ3 ครั้งนะ
แล้วเชื่
แล้วกลืนน้ำลาย1 ครั้ง
อในพระพุทธเจ้า
ใช่เชื่อในพระพุทธเจ้าสุดหัวใจก็จะป้องกันภัยร้ายนั้นได้หรือว่าคนที่สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยทั้งเช้ากลางวันเย็นไม่ว่าจะเป็นบทอะไรก็ตามก็เป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่ครูบาอาจารย์ได้ยินจากเหล่าเทพพรหมเทวดาสวดมาทั้งนั้น
ต้องกี่จบหรือเปล่าอาจารย์ท็อป
ถ้าเป็นหลวงปู่อินนะท่านจะบอกให้สวดอิติปิโส19จบนะถ้าเป็นหลวงปู่อินนะแต่เป็นผมนะคาถามหาจักรพรรดิ30จบคาถาเงินล้านทั้ง30จบหรือว่าพุทโธเนี่ย3 ครั้งอย่างน้อยแต่พุทโธสัก30จบได้ก็ดี
เอ้ยใช่เหรอของอาจารย์ท็อปต้องสวดคาถาเงินล้าน120จบไม่ใช่เหรอ
นะ ไม่ใช่เอาแค่ตอนเช้าอาราธนาแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะสวด120ก็เอาได้นะถ้าคุณชอบกันนะผมพูดจะไม่ได้อะไรเป็นการเตือนครั้งสุดท้ายเพราะอะไรรู้ไหมผมพูดเตือนทุกวันน่ะแต่ใครจะฟังก็คือฟังใครไม่ฟังก็ถือว่าผมเอาความปรารถนาดีมาให้แต่ว่าจะช่วยได้แค่ไหนหรือแค่ไหนแค่นั้นน่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกสิ่งทุกอย่างนั้นขึ้นกับกฎแห่งกรรมเมื่อคุณตายแล้ว
อ๋อ
คุณก็จะรู้ว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นมีคุณค่าตอนตายไปแล้วนี่บางคนนะเพราะอะไรรู้ไหม
ใครตายนะ
คือถ้าคนบางคนเนี่ยได้ฟังคลิปนี้ไปแล้วอ่ะแล้วมาคิดได้อีกทีหนึ่งตอนที่ตายไปแล้วได้ยินผมพูดว่าให้ไปสวดมนต์ซะนะการสวดมนต์อ่ะมันเป็นการลดทอนแรงเหมือนกับคุณอ่ะวิ่งมา100อย่างเงี้ย วิ่งมา100คุณสวดมนต์ไป100เงี้ยสามารถลดทอนกรรมได้50วิ่งมาก็ชนแค่50ปั้งก็ทำให้คุณแบบเอวเคล็ด นะเต็มที่ก็แค่ขาหักก็ยังมีชีวิตรอดมาทำบุญได้ต่อแต่ถ้าเกิดว่าร้อยทั้งร้อยไม่สร้างอะไรเลยไม่ทำอะไรเลยแล้วสุดท้ายพอตายลงไปตรงๆเลยนะมันก็เหมือนกับว่า
ต้องไม่ทำอะไรไม่สร้างอะไรหมายถึงทั้งบุญทั้งทำบุญทำทานทั้งสวดมนต์
ไม่เอาอะไรเลยไง
ทั้งสมาธิก็ไม่เอาอะไรเลย
ใครก็ช่วยไม่ได้ไง
อ่ะแล้วอย่างสมมุติถ้าเกิดว่าแบบอ่ะสวดมนต์น่ะสวดมนต์
สวดมนต์ก็บารมีพระพุทธเจ้าลงมาช่วยได้เขาบอกว่าเคยมี
สวดมนต์แต่ไม่ทำทานได้ไหม
ก็ไม่ได้ก็ต้องสร้างไปด้วยกันจะทำทานเล็กทานน้อยบาท2 บาทอย่างที่หลวงพ่อหลวงตามาพูดนะทานเล็กบาท2 บาทกี่บาทก็ทำไปเถอะทำไปเสร็จแล้วนะ
ให้ครบอะไรบ้างนะอาจารย์ท็อปมีทั้งหมดอะไรทานศีล
สมาธิปัญญาและกรรมบท10กรรมบท10ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดจาว่าร้ายผู้อื่นอันนี้นะกรรมบท10นะไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียดไม่พูดจาว่าร้ายผู้อื่นไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจริงๆมันอยู่ในศีล5ทั้งหมดนั่นแหละอันนี้เรื่องจริงนะ
สมาธิปัญญา อืม
แต่ว่ากรรมบท10เนี่ย ผมอะเวลาเห็นอะไรเนี่ยใครเนี่ยผมจะไม่พูดถามว่าทำไมไม่พูด หลวงตามาพูดไง อย่าไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นเอากรรมตัวเราให้รอดซะก่อนกรรมนี่คืออะไร กำหนดจิต
หมายถึงสมมุติถ้าเกิดได้เห็นได้ยินได้ฟังหรืออะไรที่มันขัดหูขัดตาเราก็เฉยนิ่งเสีย
เอาเวลาไปสวดมนต์ดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะหลวงตามาบอกว่าอย่าไปยุ่งกับพวกโลกธรรมข้างนอกอย่าไปยุ่งกับคนข้างนอกมันไม่มีประโยชน์
อืม แล้วสมมุติเราดูมือถือแล้วเราอุ๊ยนี่อะไรเนี่ยอย่าไปอย่าไป
ก็ใช่ไง อาจารย์เนาะถึงไม่พูดไงอาจารย์เพราะว่าวันเนี้ยผมพยายามจะเตือนนะพูดจริง
อืม
ผมโพสต์หน้าเฟซไปเนี่ยคนเข้าใจก็คือเข้าใจคนไม่เข้าใจ
โพสต์ว่าอะไรอะไหน
โพสต์ไอ้นี่ไงอย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นเขาเอาตัวเราให้รอด
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอ
นั่นก็คือว่าวิบากกรรมคนอื่นเขาก็มากแล้ววิบากกรรมเราเราก็ต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนเรื่องของคนอื่นเขาก็เรื่องของเขาเรื่องของเราเราเอาตัวเองให้รอดเราไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นเขา
ใครส่งอะไรมา
นะไม่มีใครส่งอะไร
อะไรอะนั่นน่ะอะไรอะ
อ๋อเขาส่งหัวใจมามืออย่างเงี้ยหัวใจมือปูคล้ายๆกล้ามปูเป็นรูปหัวใจนะอ่ะไปละนะ
อ๋อ
ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่
หายไปไหนนะ
Facebook ครับนะโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีจากใบเกียรติบัตร ขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับ
ดูดวงแบบระลึกชาติและพลังจิตค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ท็อป
และผมครับ Facebook ครับวชิระแก้วจินดาครับเบอร์โทร 0849266658 ID LINE ajtop16 นะไปแล้ว
นี่ไงอาจารย์ท็อปบอกว่าอย่าไปยุ่งกับใคร
ไม่ใช่อาจารย์ท็อปครับหลวงตามา
แค่ยุ่ง
หลวงตามาพูด นะ
หลวงตามาพูดนะคะอย่าไปยุ่งกับใครแค่ยุ่งกับกรรมตัวเองก็จะแย่แล้ว
เรื่องจริงครับเพราะกรรมมันมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บหนึ่ง มันมาเป็นสิ่งที่เราไม่รู้เห็นอีกเยอะแล้วถามว่ามันมาเนี่ยเราต้องมีค่าใช้จ่ายเสียเงินเสียทองทุกอย่างในโลกเนี้ย ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยคือสภาวะกรรมถ้าหากเราสวดมนต์ภาวนาเนี่ยพลังงานดีจะวิ่งเข้าหาเราแต่ถ้าเกิดว่าเราไปว่าคนซึ่งเขาไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นบาปเข้าตัวเราโดยเปล่าประโยชน์เอาพูดจริงๆเพราะมันเขาเรียกว่าเป็นกรรมกรรมคือการกระทำถ้าเราไม่ทำซะเรามองแล้วก็เฉยผ่านไปซะแล้วเราเอาเวลามานั่งสวดมนต์นะ ทำไมคนโบราณเนี่ย
คืออย่างเช่นแบบว่าเราเห็นอะไรแล้วเกิดกิเลสเราก็ต้องข่มใจเราใช่เปล่า แก้ที่ตัวเราเองเราอย่าไปยุ่งกับว่าเขาดีเขาชั่วยังไงฮะ
ใช่เพราะว่าเขาบอกไงอย่าเอาจิตไปข้างนอกเอาจิตเข้ามาข้างในทำไมเพราะจิตที่เป็นข้างในเนี่ยคือฐานของกรรมฐานเอาแค่นี้แหละ
อย่าไปยุ่งว่าเอ้ยคนนั้นดีไม่ดียังไงเรามามองตัวเราเองเราดีหรือยัง
อืม
ใช่ไหม
ใช่เอาแค่นี้พอ
ค่ะขอฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดสั่นกระดิ่งได้ที่ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ Official ใน YouTube นะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ